พ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุภูสุคนครับทีมงานโตเกียวมิวสิค หัวแต่ตื่นครับพี่น้อง สวัสดีแดนเซอร์ใหม่ของเรากลับบ้านตอนไหนครับ
ฮะเมื่อคืนนี้กับเดือดครับผม
โอ้ไปงานมาเนาะ
ครับผมงานลมจ่อยนิดหน่อย
ป้าดขนาดหนาสดกันยังรอ น้องอาร์ตของเรานะครับผม นะครับน้องชอปเปอร์นะครับทักทายแม่แม่พี่พี่ๆนะเด้อ
สวัสดีแล้วครับผม
ทางพี่ โอ้ยทอมแอนเจอรี่
ขอบคุณเจอรี่
น่ารักจังเลย
ไอ้ขอบคุณครับ
อันนี้ผู้ใดเป็นทอมผู้ใดเป็นเจอรี่
เอา จะต้องให้ข่อยแล้วเป็นทอม เออเพราะว่าข่อยสูงกว่า
เอ้ย
แต่ว่าเจอรี่ก็น่ารักนะ
นี่ วันนี้เขากำลังจะเดินทางไป
อันนี้
ชลบุรีครับผม
ตลาดนินจาเนาะ
ตลาดนินจา
ตลาดนินจาชลบุรีวันนี้เบิ้งพี่น้องข่าวขวางอันนี้โชเฟอร์ครับพี่ทอมมี่นะครับ
ครับ
เราเป็นโชเฟอร์ที่ลองหมอลำนิดหน่อย
ที่ได้นิดหน่อย
<laughs> พี่ทอมมี่กรมีอกรวีพรสวรรค์ ครับ ใส่ละน้องคอปเตอร์เข้าไปใส่
น้องคอปเตอร์กำลังสลึมสลืออยู่ครับ
เห็นวังหันยางไปใส่มาทักทายแฟนครับ นะครับ พี่น้อง อ้าวคือมาขืนรถแต่ก่อนหมูแท้ บุ้ยเพิ่นได้ท่าหอดครีมซะแล้ว โอ้ ครีมหรือน้ำหอมนั่น น้ำหอม อุ้ยเป็นบาวแท้เอ้ยท่าน้ำหอมพี่น้อง พอแต่ยางมากขึ้นรถแต่ก่อนหมู น่ารักน่าเอ็นดู น้องคอปเตอร์ของเฮา ในส่วน ทางกองว่าอยู่ละกัดน้องสแตม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง
อาสิเน่าในจักหน่อยครับผมเพราะว่า
เน่าจังใด
เน่าอยู่บ่
บ่เน่าดอก
บอกผ่านแล้วบ่
ผ่าน
ครับพี่น้องฝาก ติดตามผลงานด้วยนะครับผม
นี่
ฝากไปปั่นวิวด้วยนะครับ
ฝากปันวิว น้องสแตมเป็นจังไดคือจังไดถือเงินหลายแถมมือนี้
กำลังเคลียร์เงินมาไล่ให้พี่ๆค่ะพี่น้อง
อ๋อเออพี่อาร์มไป
ขอบคุณ มาลัยจากแม่แม่พี่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ให้
อ๋อ
ทีมงานนะคะ ตอนนี้กำลังเคลียร์เงิน
จ้า บุ้ยเงินหลาย
เงินหลาย
นะครับ
นอกคอใคร
หมอนรองคอเด้อ
ของพี่น้ำค่ะ เอามาให้
อืม ปาดมาได้ ดื่มวิตามินแต่เช้าดีแท้เจ้าจะต้องแนะนำข่อยเลยเด้
อันนี้คอครับพี่ชอปเปอร์ครับพี่ชอปเปอร์เอาให้กินยามเช้า
โอ้
กินแล้วก็แข็งแรง
แข็งเออเจ้าก็อย่าเว้าให้คิดหลายติละเนาะ
แข็งแรงแข็งแรงแข็งแรง
อันนี้พี่เจนนี่ซีโฟนะครับพี่น้อง
หัวฟูมากสวัสดีค่ะ
ไม่ฟูไม่ฟู นี่ขนาดหัวจะตื่นแล้วก็ยังสวย นะครับ
จ้า เขาก็รอ
อืม
หล่อที่สุดในหัวใจเลย
ครับ
ฝากทิ้งหน่อยค่ะที่รัก
โอ้ย เอาเสร็จเลยวะ โอเค